โอเค มาดูข้อต่อไปข้อ 52 เขาบอกว่าชาวประมงส่งคลื่นโซน่าไปยังฝูงปลา อ่ะ วาดรูป นี่สมมุติอันนี้คือเรือประมง มีใบด้วย มีคน อยู่ในทะเล ชาวประมงเนี่ยส่งคลื่นโซน่าไปยังฝูงปลา สมมุติว่าฝูงปลา อยู่ตรงนี้ ส่งคลื่นลงไปปุ๊บ พบว่าช่วงเวลาที่คลื่นออกไปจากเครื่องส่ง จนกลับมาถึงเป็น1วินาทีพอดี คือเขาบอกว่าเขาส่งคลื่นไปเนี่ยยิงลงไปปั๊บ กลับขึ้นมาปุ๊บ ใช้เวลา1วินาที เขาบอกว่าจงหาว่าปลาอยู่ห่างจากเรือเท่าใด กำหนดความเร็วของคลื่นเป็น 1,540 เมตรต่อวินาที เขาให้ v มาเป็น 1,540 เมตรต่อวินาทีใช่ไหม เราดูความสัมพันธ์ จะหาระยะทางหาได้จากสูตรอะไร S เท่ากับ VT ใช่ไหม บางคนเห็น 1 ปุ๊บ ใส่ 1,500 ใส่ 1,500 ตอบ 1,540 โดนหลอกเลย เขาบอกว่าระยะทาง ที่ยิงไปแล้วขึ้นมาเป็น 1 วินาทีใช่ไหม ถ้าเราเอา 1 วินาทีไปคิดเนี่ย แสดงว่าทั้งไปและกลับ มันก็เป็นระยะทาง 2 เท่าจาก เรือไปหาปลาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาแค่ครึ่งเดียว คือเวลาที่ลงไปหาปลานั่นเอง ครึ่งเดียวก็คือ 0.5 วินาที ก็คือระยะทางจากจุดเรือไปถึงตรงนี้ ดูดีๆนะอย่าโดนหลอก แทนค่า 1540 คูณกับ 0.5 ตัดเลขออกมาดีๆนะ สมการมันยากมาก ตัดดีๆก็จะได้เลขออกมาเป็น 770 เมตรนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 นะครับ มาดูข้อต่อไปกัน ข้อ 53 เขาบอกว่า คลื่นวิทยุที่ส่งออกจากสถานีวิทยุ 2 แห่ง มีความถี่ 90 เมกะเฮิรตซ์และ 100 เมกะเฮิรตซ์ ความยาวคลื่นของ คลื่นวิทยุทั้งสองนี้ต่างกันเท่าใด ประมาณว่าเขามี สถานี 2 สถานี สถานีแรกให้ ความถี่เป็น F1 เท่ากับ 90 เมกะเฮิรตซ์ และอีกสถานีคือสถานีที่ 2 มีความถี่เป็น 100 เมกะเฮิรตซ์ เมกะเฮิรตซ์เนี่ย คือ 10 ยกกำลัง 6 นะ เอาให้รู้กัน เขาถามหาอะไร ความยาวคลื่นทั้งสองต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ต้องหาแลมด้าเรามีสูตรว่า v เนี่ยเท่ากับ f แลมด้าจะหาแลมด้าย้าย f ลงไปหาร v a แลมด้าก็เท่ากับ v ส่วน f แล้วเขาบอกว่าคลื่นวิทยุใช่ไหมคลื่นวิทยุเนี่ยมันก็จะมีความเร็วเทียบเท่ากับความเร็วแสงเลย เพราะฉะนั้นความเร็วแสงเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่ v เท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาที เราก็แทนได้เลย เพราะฉะนั้นแลมด้าของ v 1เท่ากับ v ของแสงคูณ3คูณ10ยกกำลัง8หารด้วยความถี่ของ f1 ก็คือ90คูณด้วย10ยกกำลัง6ของเมกะเฮิรตซ์นะ ตัดกัน ก็จะได้ออกมาเป็น 3.33 เมตรนั่นเอง คือแลมด้า1อันที่2หาแลมด้า แลมด้า2ก็เท่ากับ v 2ส่วนด้วย f 2 v 2ก็เป็นคลื่นวิทยุเหมือนกัน ความเร็วก็เป็น3คูณ10ยกกำลัง8ส่วนด้วย f 2คือ100คูณ10ยกกำลัง6คือเมกะเฮิรตซ์10ยกกำลัง6นี่คือเมกะเฮิรตซ์นะ ก็จะได้ออกมาเป็น3เมตร โอเค เขาบอกว่า ความยาวคลื่นของคลื่นวิทยุทั้งสองนี้ต่างกันเท่าใดใช่ไหม ต่างกันเท่าใดก็คือเขาจะหาผลต่างของแลมด้านั่นเองก็คือเอาแลมด้าเนี่ยมาตั้งลบกัน แลมด้า1ลบแลมด้า2ได้เป็น 3.33 ลบด้วย3คำตอบคือ 0.33 เมตรนั่นเอง ตอบข้ออะไร ข้อ3นะครับ มาเรามาดูข้อ54กัน เขาบอกว่าคลื่นใดต่อไปนี้ เป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ข้อกคลื่นแสง ขอคลื่นเสียง คอคลื่นผิวน้ำ โอเค เรามาดูกันก่อนว่า คลื่นแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไง คลื่นแสงเนี่ย คลื่นแสง ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหม คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง คลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้า เวลาจะส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันต้องการตัวกลางหรือเปล่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ต้องการตัวกลางนะ ไม่มีตัวกลาง อีกอันหนึ่งคลื่นเสียง คลื่นเสียงเนี่ยจะต้องมีตัวกลางก็คือตัวกลางเป็นอากาศ ตัวกลาง คือ อากาศ ส่วนข้อสุดท้ายคลื่นอะไร คลื่นผิวน้ำ คลื่น ผิวน้ำ เขาก็บอกอยู่ว่าคลื่นผิวน้ำตัวกลางก็ต้องเป็นน้ำใช่ไหม ตัวกลางก็คือน้ำนั่นเอง โอเคสรุป โจทย์เขาถามว่า ข้ออะไรถูกต้องใช่ไหม เขาถามเป็นคลื่นที่ต้องการตัวกลาง ก็ข้ออะไรบ้างคลื่นเสียงขอไข่คลื่นผิวน้ำคอควายเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขอไข่และคอควายก็ตอบข้อ2นะครับ